ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮอตมันห้า
เย้
เย้ตบมือด้วยค่ะ
ตบแล้วค่ะ
เย้ ทีมเรามีกี่คนคะเนี่ย
สองทีมค่ะ
อ่า มีทีมสีอะไรบ้างคะ
ทีมที่หนึ่งสีแดง
ดึงดึงแพ้แน่นอนสีฟ้าต้องแบบนี้ค่ะเด้งเด้งหมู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 เด้ง เด้งรู้จักปะ
รู้จักค่ะ ซึ่งการแข่งขันแรกนะคะโหดสมชื่อเลยค่ะใช่ไหมคะตีน่า
เออค่ะ
ยิงชุบยิงชุบ
ชนะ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 เร็วชนะเร็ว เฮ้ย
โอ้ย
อีกรอบ
มีคนตั้งเยอะแต่ไม่เห็นช่วยอะไรเลย
เออ
เอาใหม่
แพ้ก็แพ้ แต่ว่า เกมนี้โหดแล้วใช่ไหม
โหดกี่โมง
โทรมาบอกด้วยนะ
เราไม่ได้โหดเลยค่ะ
สิงโต งู หมา
เราจะมาดูกันว่าทีมเด้งเด้ง หรือดึงดึงจะชนะ
หยิบไข่ขึ้นมา สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้
ครั้งที่หนึ่งผู้ชนะคือ
ทีม ไม่มี
ทุกคนพร้อมแล้วเริ่มได้เล
เย
ย
้
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group